คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บแอมไทยเกม Break Da Bank Megaway Again อะไร Again Megaway สักอย่างค่าย Micro Gaming ซื้อได้ครับ ดีละเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแต่มันกดอะไรตรงไหนวะอ๋ออันนี้เทอร์โบแน่เลย มีซื้อคุณลักษณะ20ร้อนแรง อะไรยังไงก็น่าจะเป็นเกม Megaway ทั่วไปนะแต่มีตัวคูณด้วยนะข้างบน มา อ๋อ โห ซื้อเอาเรื่องอยู่เนี่ย ขั้นต่ำสุดคือถ้าเกิดซื้อแบบธรรมดาเนี่ย10หมุนเนี่ย1,000แต่นี้5,000ว่ะ โหมดร้อนแรง15หมุนแต่ตัวคูณเริ่มที่20ใส่แม่งเลยเดมี 15,000 ครับมี 15K 3ไม้รู้เรื่อง ปึ๊บปั๊บ ยังไงต่อสิ ขอแสดงความยินดี15หมุนฟรี โหมดร้อนแรง ทุกวันนี้กูก็ร้อนอยู่แล้วนะเดี๋ยวเอาเทอร์โบออกก่อน คูณ20ไปดิอ๋อต้องกดเหรอ คิวได้อยู่ คูณ21แล้ว โชะ240เงินเดือนพอได้พออยู่ได้ มึงก็พูดไป นี่เป็น scatter ใช่ป่ะเฮ้ยบวก1 free spin เฮ้ย เฮ้ย บวก1มา ตัว Q กับตัว K ครับ เฮ้ยปากกา ลายเซ็นแถว2ไอ้บ้าไม่ได้ เงินเดือนก้อนโต336นี่นะก้อนโตตรงไหนวะ Q ครับ ไปต่อยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ โอ้ไม่ได้วะได้แต่ free spin อะไรแพงสุดวะไม่ได้ดูด้วย นี่ไงชื่อเกมมันเอ้ยคูณ5ตรงนี้คืออะไร เอ้าไม่เห็นได้เลย เฮ้ยเงินเหรียญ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 แถวแรก ปักเข้าไปเฮ้ยตัว Q น่าอยู่ KJ แถว2ครับเหรียญแถวแรก ฮึบแม่ง 9เลย10รอบ J ไอ้ตรงคูณ5ไม่เห็นได้ใช้เลยมันต้องทำยังไงวะ A มา10มา อะไรเงินเดือนก้อนโตอีกแล้ว เหรียญไม่ได้ อันนี้เพชรใช่ป่ะ เอา อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ย J เอาเละเทะกูแบบนี้ เหรียญ โอ้โห J กับ Q ก็ไม่ได้อีก เจริญแล้วครับ เอาเพชร2อันได้เหรอแสดงว่าเพชรแพงสุดนะ เงินเดือนพออยู่ได้มาม่าต้องเอาไปซื้อมาม่าครับ J ไม่ได้อีกเวน2รอบสุดท้ายแล้วเพชร ขอเพชรแถวแรกหน่อยเพชร A J 10ได้หมด ได้หมดเลย เหรียญ A 10เงินแบงค์เพชร ฟับเฮ้ย A ได้อยู่ แบงค์มาแบงค์มา แบงค์มาเพชรมา เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้ว คูณ5คือได้ไหมอ๋อนี่ได้แล้ว แต่ไม่ไหล อ๋อคูณ5เมื่อกี้มันน่าจะเป็น Y โหจบเฉย โอเคโดนไปก่อน เปิดเลยครับเทอร์โบ เสียเวลาเอาโหมดร้อนแรงนี่แหละมึง นี่ขนาดเปิดเทอร์โบแล้วนะ ยืดอาดยืดยาดมาก ไปอ๋อลืมกด <coughs> ก็นั่งรอไปเถอะ เฮ้ย ไอ้สอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะมาละเงินเหรียญครับ ไหลหน่อย โหนี่ขนาดคูณยี่นะเนี่ย ถ้ากูเลือกคูณหนึ่งจะไม่แบบ นั่งนับเศษกันเลยเหรอมึงเงินเดือนพออยู่ได้ไม่เป็นขอทานเลยเหรอ ทอง มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่ ไม่ได้สักอย่างก็ไม่ต้องเรียกเลย เออเอา มาอีก <laughs> เดินวออยู่ได้ มึงคิดได้ไง เจเพียบเลยไม่ได้ครับทองก็ไม่ได้อีกแล้ว เอา แล้วเงินเหลืออะไรอ๋อโอเคอันนี้มันบังนะ ปิดแท็บ ป๊อปอัพพาบอคอหอยพอกอะไรเนี่ย โอ้ แต่มันไม่มีฟีเจอร์อะไรช่วยเลยวะมีแต่นับตัวคูณเฉยๆอะ ไม่ได้อีกคูณ5กู400ไม่เห็นแตกแบบบึ้มบ้ามเลยอะ เฮ้ยได้คูณ5เจ โอ้โอเคอะไรวะเงินเดือนอะไรวะเมื่อกี้มองไม่ทัน เงินเดือนโมโหเหรอมันเขียนว่าอะไรวะ โอ้ยไหลมาดิ3รอบครับ วันนี้มีแบบวายนอนหรือว่าไม่มีฟีเจอร์อะไรช่วยเนาะ2รอบสุดท้าย ไม่มีตัวสุ่มไม่มีอะไรเลยวะ เพชรมาดิ โอ้ เพชร10ปากกา10ได้อยู่ จอสั่นจอสั่นจะสั่นทำไม เงินเดือนก้อนโตรอบสุดท้ายครับ อดจบ โดน เกมนี้กับสาวท่ามาไหนโหดกว่ากัน <laughs> อันไหนเกลือกันตรงนี้ดีกว่า แม่งซื้อ 5,000 อ่ะเบ็ด10อ่ะ ไป ร้อนแรงดังกับไฟเออร์เธอสวยเซ็กซี่ร้อนดังกับไฟเออร์ เอาว้าวอีก โอ้ เจทั้งแถวเลยแถว2มันจะไปยังไง คูณ5 J กับ A ครับ เพชรได้ต่อ J J เงินเดือนเมกะอ๋อโอเค เมื่อกี้มีคูณ5มาช่วยนะอ๋อเกมนี้เข้าใจแล้วฟีเจอร์ก็คือตัวคูณ5นั่นแหละ เฮ้ย โอ้โหเอ้ยได้เงินกับตัว J โอเค K แถวแรกหน่อย K แถวแรกหน่อย K K K โอ้โหแน่นๆไปดิ มาแล้วมึงมาแล้วมึง ปากกา ปังเข้าไปอะไรวะ you broke the bank โอ้โห เอฟเฟกต์การตาบวกแล้วครับไม้นี้ หลังจากนั้นก็ ดูดกันยาวๆ10 Q J แถวแรกครับ J เก็บตัวคูณไว้ ฟับ เงิน แบงค์อะแบงค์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 แถวแรก แบงค์มาไหมแถวแรก อยากมาไหม อยากมาไหมแมงมาลงแถว2คูณ29แล้ว เอาคูณ5มาดิเอสวยงามไปไม่ถึงข้างหลัง เหรียญ เงินเดือนพออยู่ได้ เพิ่งบวก1,000เดียวนะเนี่ย เหรียญโห3รอบสุดท้าย คูณ5มาหน่อย K K K ต่อ3มา อ๋อ93เองเหรอวะ2รอบครับ จบเอายังเลยรอบนึง ฟึบ อะไรอ่ะ เฮ้ยปากกาปากกา ปากกาได้ปะ ช่องเดียวก็เสียวได้ เฮ้ย ไม่เท่าไหร่วะ วัดใจไปดิ10,000มา ขอค่าไฟหน่อยสัก 2-3K ก็ยังดี เลิกเลย เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โหมดร้อนแรงดังกับไฟเออร์ คูณ5มาแต่วันแต่แม่งไม่ได้ใช้ เอดูอาโด10,000นะลูกพี่นะ QK เอาตัวคูณมา QK ครับ ฟับสวย K มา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  ได้ scatter มาหนึ่งตัว มันเป็นแบบค่อยๆเก็บสะสมอะ เฮ้ยทองโอ้ข้างหลังไม่ถึง Q Q Q ฟาบสวยครับ เหรียญแถว3ต้องมาแล้วแบงค์เอ้ยเหรียญไม่ได้ว่ะ เงินเดือนเมกะ รอมาเรื่อยๆก็ดี คูณ25แล้วจังหวะนี้ เอาแล้วไง โอ้ยทองเสียดายว่ะคูณ5ก็มาเฮ้ย ได้ตัว J อยู่ 3,700 Q10 ฟึบโอ้โหเป็น scatter 2ตัวว่ะ คูณ5ครับคูณ5ทีเด็ดของเราอยู่ที่คูณ5ทอง เคเลยไปว่ะเพชรก็มาไม่ถึง มึงน่าจะสลับกันอยู่ บวกมาอีกหนึ่งครับบวกเรื่อยๆ พอก่อน Q เพชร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 ทอง เสียดายทอง คูณ5จัดไป ปังเข้าไป 3,600 JA แถว3ต้องมีสักตัวนั่นแหละ A10 อย่าให้พลาด A10 อย่าให้พลาด ปึ๊บปั๊บ10ลงผิดช่อง เอาวะบวกแล้วครับ 13,000ละขาดอีก2อุ๊ยเงิน ปังเข้าไป 1,800 10J ครับต้องมีสักตัว 10J ต้องมีสักตัวนั่นแหละ ไหลยาวดิ10ไหม โอ้ยบวกแล้วบวกแล้วที่เหลือคือบวกแล้ว เพชรแม่งเอ้ยไม่ได้ มาขอสัก 2-3K ก็พอละพอใจแล้วครับ จัดให้หน่อยเหลือตั้ง6รอบ เอขยับมาสวยงาม ปากกามารอเลยแถวแรกอะปากกามา ปากกามาปากกามา ปากกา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  เงินเดือนพออยู่ได้ 15,000เอ้ยรอบเพิ่มจัดไป6รอบ คิวมา เงินเหรียญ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  เหรียญตาสอง สั่งได้มา เค เคไหมเคเปล่า10ยังได้อยู่ครับ โอ้โหคูณ37แล้วเคมา เริ่มมีเสียงคนวายๆแล้วว่ะ เฮ้ยบอกมา 1,400 ละ รอบยังมาเพิ่มครับอีก6รอบเหมือนเดิม เจได้อุ้ย10 10 10ก็เยอะอยู่นะ หนักอยู่นะคูณ38เนี่ย แต่ไม่ลงไง4รอบ ใจเย็นนะ เหรียญไอชิบหายมึงมาคนละตา ทอง ทองแถว3โอ้ย2รอบสุดท้าย คูณ5กูเงียบเลย อย่าบอกว่าจบ ไม่นะ เอ้ยได้ตัวเอนิดนึง300จ่ายอย่างเบา อึ๊บเอ้ยเคยังมา เอ้ยโอ้คูณ41ว่ะ ขอค่าไฟแม่งก็ได้ค่าไฟจริงๆอะ ลุ้นตั้งนาน บวกมา2,600โอเคครับก็ตามนี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนพอใจละบ๊ายบายครับ